อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์วันเก้าโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม วันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมแดดจัดเลยนะคะ แดดจัดเลย วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ตุลาคมหกหกค่ะ ได้ยินเสียงแผะอยู่นะ ก่อนจะไปเบิงกวางจะพาไปเบิงอันนี้นะคะพี่น้องค่ะ นี่เลย เนรมิตให้กวาง ไว้ให้กวางค่ะพี่น้องค่ะ ตีดี ภูมิใจนำเสนอนะคะ นี่ค่ะ บ่อน้ำน้อย เห็นว่าค่ะพี่น้อง มองเป็นเงาพอดี พาเพิ่นไปเบิ่งไกลๆก่อนโอ้ยขี้ตมเละพี่น้อง ขี้ตมเละ บ่อน้ำน้อย นี่จ้ะ เห็นบ่คะ บ่อน้ำน้อย บ่อน้ำน้อย ขุดไว้ให้กวางค่ะ ขุดไว้ให้กวางเล่นน้ำเนาะค่ะ หน้าแล้งกันเพิ่นบ่มีน้ำเล่นเนาะค่ะ ปล่อยน้ำใส่ลงนี่ค่ะพี่น้องค่ะ พาไปชมบ่อน้ำน้อย ขุดขึ้นมาถมในคอกเพิ่นค่ะ ขอในโรงเรือนเพิ่น ไปค่ะไปเบิ่งกวางค่ะบาททีนี้พี่น้องค่ะ ไปชมกวาง บ้านปล่อยเพิ่นอยู่จ้ะ ปะ ยังไม่ได้ปล่อยเลย นี่ มาแล้ว ขอให้ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้ พบแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขกายสบายใจ ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มาแล้วนะลูก มาแล้ว เดี๋ยวแม่เช็คต๊อก เช็คต๊อกก่อน สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ ครบ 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 lucky number น้ำมีให้ตลอดนะคะ ของอดัมฟาร์มใส่ อี เอ็ม ด้วยจ้า นี่ค่ะ ลูซ่าลูกผสมกวางม้าท้องแล้วนะคะ ท้องแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ลูซ่าลูกผสมนะคะ อะตอมออนอินท้องแล้วนะคะ ลูซ่าลอยกับลูกนะคะ เบิ้งโตนี่ดีกว่าพี่น้องค่ะ นี่ เบิ้งเขาค่ะพี่น้อง ต้องหน่อย ต้องหน่อยให้แม่ดูหน่อยลูกให้ยายดูหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นน้องเก่าค่ะ เขาเพิ่นเลือดใหญ่แล้ว เขาเพิ่นเริ่มใหญ่แล้ว น่าจะเป็นก้าวเจริญทรัพย์ค่ะ นะคะ ปุ้งปุ้ง <laughs> อินดี้ รอกินหญ้าเหรอจ๊ะ เฮาสะดวกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเฮาอยากปล่อยให้เพิ่นออกไปก็ได้ค่ะ กรณีที่เฮาอยากถ่ายข้างนอกเนาะค่ะเพราะว่า เฮาบ่ได้มีแพะแล้วจ้าแพะออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว <laughs> มีพี่น้องเพิ่นถามมาว่า เฮาต้องเฮ็ดคลอดให้กวางบ่ว่าซั่นจ้าพี่น้องค่ะ ไม่ต้องนะคะของที่อื่นไม่รู้เหมือนกันแต่ของอดัมฟาร์มนี่ไม่ได้ไม่ได้คลอดทำไม่ได้ทำคลอดให้นะคะ คลอดเองเบ่งเองเลี้ยงเองนักเลงพอนะคะ ท้องเลยได้จ้านี่ก็ได้ คลอดเองเลยจ้า เพื่อนก็ถามว่าต้องอาบน้ำให้มันบอว่าสันค่ะ ต้องอาบน้ำให้บอให้กวางบอบางหมองเพิ่นก็อาบให้เนาะค่ะแต่ว่าของอดัมฟาร์มอาบเองจ้า ดูแลตัวเอง อีแม่ขุดบ่อน้ำไว้ให้แล้ว มื้อนี้ก็พาไปเบิงเมื่อกี้เนี่ยเนาะค่ะว่าขุดบ่อน้ำน้อยฤดูแล้งก็สูบน้ำใส่ให้เขาเล่นค่ะพี่น้องค่ะ ด้านโน้นก็มีข้างนอกนะคะเป็นบ่อน้ำ พื้นที่ประมาณหนึ่งงานค่ะคอกกวาง ประมาณหนึ่งงานนะคะที่เราล้อมรั้วล้อมคอกไว้ เอ๊ะ ตามไปดูตามไปดู ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หน่อยได้จ้ายังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งกัน เพิ่นพากันปลูกหญ้าในให้ไว้ให้กวางแล้วเนาะค่ะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ไว้ให้กวางนะคะ ยิ่งกวางเราขยายพันธุ์เยอะ เราก็ต้องยิ่งสำรองแปลงหญ้าไว้เยอะนะคะ แปลงหญ้านะมีประโยชน์ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดปลูกหญ้าอยู่แล้วสบายเลยค่ะ เราก็ลดต้นทุนนะคะเราก็บ่ต้องไปหาซื้อ ตอนบ่ทันปลูกนะซื้อมือละสองร้อยก็บ่พอกันค่ะพี่น้อง ซื้อมือละสามสี่ร้อยนะคะ กรณีเรามีแปลงหญ้าเองนี่แม่นบ่จ้า นอกจากเราจะได้ใส่แล้วเรายังได้ขายนำเนาะค่ะเราก็มีแปลงหญ้าเองก็ประหยัดไปมือละสามสี่ร้อยเนาะค่ะ ก็สั่นซื้อหญ้าบ่ไหวค่ะ นะคะเราก็เลยปลูกหญ้าเองเลยค่ะ พี่น้องที่แรกเขาซื้ออยู่ <laughs> วันนี้เขาปลูกหญ้าเองเลยค่ะ ขยับค่อยขยับขยายไป ปลูกหญ้าเลี้ยงกวาง ถ้าเหลือก็แบ่งขายบ้างเนาะค่ะฤดูแล้งนี่บ่พอขายค่ะพี่น้องหญ้านะคะ เฮ็ดจังได๋ก็บ่พอขายค่ะ เสียดายเงินคักเนาะค่ะ เอาเงินเพิ่นบ่ได้เพิ่นยื่นมาให้แล้วนะคะ เหลือแต่จะหยิบเอาค่ะ ก็เรื่องแปลงหญ้านะคะ ระวางลอกผลผลิตจากกวางเท่ากับ หารายได้ทางอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รายได้ทางอื่นเท่ากับ มีอันเฮ็ดอยู่เนาะค่ะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเนาะค่ะ <laughs> มักหยังกะเฮ็ดกะนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะถึงจะเป็นเกษตรที่สมบูรณ์ค่ะ ทำแล้วต้องมีความสุขนะคะถึงทำนะคะ อันนี้นี่เลี้ยงกวางนี่เรามีความสุขเราได้เห็นเห็นแล้วนะคะ เรามีความสุขที่เราได้เลี้ยง ค่ะเหมือนมีสวนสัตว์อยู่ที่บ้านเลยมีน้องคนหนึ่งกล่าวไว้นะคะ เอฟ ซี นะคะ เหมือนมีสวนสัตว์เลยเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องคะใครที่ เป็น มือใหม่กำลังจะเลี้ยงกวางนะคะเรามีคลิปรีวิวคอกกวางและโรงเรือนฉบับย่อแล้วก็ฉบับละเอียดด้วยนะคะ รบกวนตามดูในคลิปเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า พบพอกันไหมคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย